จากพรรคเพื่อไทยครับแม้ว่าจะอุ้มท้องมากว่า 8 เดือนเศษ ใกล้เวลาจะคลอดเต็มทีและเขาคนนี้ยืนยันมาหาพ่อแม่พี่น้องแพทองธาร ชินวัตรครับ
วันนี้มาคู่กับเศรษฐาทวีสิน และนี่คือสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ขอเสียงปรบมือให้เศรษฐากับแพทองธาร
นี่คือภาพประวัติศาสตร์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่าน
และคุณ
มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวดอนเมือง
แพทองธารชินวัตรนะครับ พร้อมทั้ง
ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวดอนเมือง
คุณเศรษฐาครับท่านผู้ชมครับ
ให้ชาวดอนเมืองรู้ไปเลยว่าที่ดอนเมืองแห่งนี้ คือที่ของเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทย
เอาละครับ
บนเวทีแห่งนี้ค่ะภาพประวัติศาสตร์ ภาพที่สองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วยกันในเวทีปราศรัยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนณดอนเมือง
ตอนนี้คุณเศรษฐาพร้อมด้วยคุณแพทองธารกำลังรับดอกไม้จากพี่น้องประชาชน
เอาละครับลำดับถัดไป เราจะ ให้
และจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึก
ถ่ายรูปนะครับขอเชิญสื่อมวลชน
เป็นภาพนาทีประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมครับ
ถ่ายรูปสองท่าน
พี่น้องข้างหลัง
อ้าว
ส่งหัวใจสีแดงกดไลค์กดแชร์
บอกไปมาส่งเสียงชัยโยโห่ร้องว่าวันนี้เพื่อไทยแน่นอน
ขอเสียงหน่อยประชาชน
ขอเสียงหน่อยชาวดอนเมือง
ขอเสียงหน่อยกองเชียร์พรรคเพื่อไทย
ขอเสียงหน่อยเบอร์ 29
โอเคครับ
อันนี้เป็นผู้สมัครนะครับคุณหมีสุธนพจน์
ลำดับต่อไปขอเชิญผู้สมัครนะครับ
กิตนาพิทักษ์เป็นผู้สมัครเบอร์ 10 เขตดอนเมือง
ทั้ง 4เขต มาถ่ายรูปร่วมกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
และเขตใกล้เคียงนะครับคุณ
จากพรรคเพื่อไทยทั้งสองท่านนะครับ
อนุสรณ์ปั้นทอง คุณยานกิจห่วงทรัพย์นะครับ
เอาพ่อแม่พี่น้อง
พร้อมด้วย
บนข้างหน้าเวทีคือทีมงานคุณภาพจากพรรคเพื่อไทยขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆ
คุณเอกภาพหงสกุลนะครับ
และนี่
ผู้สมัครเขตสายไหมนะฮะ
คือบุคลากรจากพรรคเพื่อไทยทั้งผู้สมัคร
เรียกว่า เขตนี้เป็นเขตยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยที่หวัง
ทั้ง สองแคนดิเดต
และ จำเป็นที่ต้องมีการชัยชนะนะฮะท่านผู้ชมครับ บรรยากาศสดๆที่เขตดอนเมืองที่ตลาด โอโซนวันครับ
ไม่ชอบ
ถนนสงประภา
ถ้าชอบขอเสียงหน่อย
นี่คือพลังของชาวดอนเมืองนี่คือพลังของกองเชียร์เพื่อไทยคึกคืนขนาดนี้เพื่อไทยจะแลนสไลด์ทางดอนเมือง
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์ที่ดอนเมือง
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนจากพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินและคุณแพทองธารชินวัตรเข้ามาพบปะพูดคุย รับขวัญกำลังใจที่พ่อแม่พี่น้องมอบให้ นี่คือพลังและกำลังใจที่ชาวดอนเมืองส่งมอบให้กับพรรคเพื่อไทยครับ
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ผู้หญิงอุ้มท้อง 9 เดือน มาพบปะพี่น้องชาวดอนเมืองบนเวทีแห่งนี้ ขอส่งกำลังใจให้แพทองธารชินวัตรกับท้อง 9 เดือนของเธอด้วยค่ะ
คึกคืนขนาดนี้ขอเสียงยืนยันอีกรอบใครเลือกเพื่อไทยขอเสียงดังๆ
ใครตัดสินใจแล้วว่า 14 พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์ 29 แน่นอน ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงกองเชียร์ผู้สมัครเขตดอนเมืองคุณสุธนพจน์กิตธนาพิทักษ์ดังๆ
ขอเสียงกองเชียร์ผู้สมัครเขตบางเขนและเขตจตุจักรและเขตหลักสี่อนุสรณ์ปั้นทองเบอร์ 2 ดังๆ
ขอเสียงกองเชียร์ผู้สมัครเพื่อไทยเขตสายไหมเอกภาพหงสกุลดังๆ
ขอเสียงชัยโยโห่ร้องเป็นกำลังใจให้ผู้สมัครสสเขตสายไหมเขตบางเขนและเขตลาดพร้าวนายแพทย์ยานกิจห่วงทรัพย์ดังๆ
และขอเสียงบุคคลที่ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะกาเพื่อไทยทั้งสองใบดังๆยาวๆ
พร้อมที่จะไปพบกับผู้ปราศัยท่านแรกแล้วหรือยังคะ พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมจะพบกับแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยแล้วหรือยัง
เพื่อให้การขับเคลื่อนเวทีเป็นไปอย่างทรงพลังไม่ต้องเสียเวลาขอเสียงปรบมือให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตร
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนนะคะ โอเค คุณแม่ท้อง 9 เดือนมีแรงแค่เมื่อกี้แหละ จบแล้ว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ พูดเล่นนะคะ อันนี้ทีมงานน่ารักมากๆ ขออนุญาตชมก่อนเลย เพราะว่าปกติจะมาปราศัยเนี่ยจะเห็นว่าไม่ได้ใช้โพเดียมเนาะ ทีมงานกลัวเป็นลมค่ะ แต่พี่น้องมาเยอะขนาดนี้ แรงมาเต็ม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆนะคะ บรรยากาศปราศัย แล้วก็คิดถึงทุกคนที่พรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ พี่น้องคะ วันนี้นะคะ นับว่า พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยมา เราต่อสู้กันมาเป็นเวลา 22 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ดร.ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ก่อนเป็นนายกสิ ที่ออกไปหาเสียงกับพี่น้องนะคะ การที่ท่านเข้ามาในการเมืองในวันนั้น นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ของการเมืองไทย วันนั้นเปลี่ยนทุกอย่างไป คือเราใช้นโยบายค่ะ เป็นตัวหาเสียงกับพี่น้องประชาชน ใช้นโยบายปากท้อง นโยบายที่กินได้ นโยบายที่จะเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องให้ดีขึ้นอย่างถาวรค่ะ พี่น้องคะ นโยบายของเราทุกครั้งที่ออกมา เรายังอยู่ในใจของพี่น้องจนเป็นเวลา 22 ปีที่ผ่านมา เพราะเราพูดและเราทำได้จริงค่ะ ในวันนี้ก็เช่นกัน นโยบายที่เราเสนอให้พี่น้อง เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าจะสำเร็จทุกนโยบายให้เร็วที่สุด เพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องไม่ลำบากอีกต่อไปค่ะ เราต่อสู้กับความ เรามีนโยบายดีๆ นโยบายของเราจะเริ่มตั้งแต่รากจนถึงออกดอกออกผลผลิใบ เพราะเราต้องการให้นโยบายของเรา เมื่อเราเป็นรัฐบาลตอบโจทย์พี่น้องคนไทยทั้งประเทศค่ะ แน่นอนค่ะ สิ่งที่เราทำนั่นก็คือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาสให้พี่น้อง เวลาที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว ไม่ว่าในสมัยของไทยรักไทยเอง พลังประชาชนหรือเพื่อไทย เราตั้งใจให้พี่น้องกินดีอยู่ดีขึ้น แต่อย่างที่พี่น้องทราบกันค่ะ อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายระหว่างทางค่ะ เราต่อสู้กับอำนาจที่อยู่นอกระบบ ประชาชนออกมามากมายเพื่อเรียกร้องสิ่งต่างๆ อยากให้อำนาจนอกระบบนั้นหมดไป เราถูก ตั้งเป็นรัฐบาลด้วยฝีมือด้วยปากกาของประชาชน แต่อำนาจนั้นถูกหักทิ้งด้วยกระบอกปืนค่ะ ต่อจากนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าพรรคเพื่อไทย จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งด้วยปากกาของพี่น้องคนไทยทุกคน เพื่อเอามาวาดความฝัน วาดความหวังไปด้วยกัน และมาสร้างประเทศนี้ไปพร้อมๆกับพรรคเพื่อไทยค่ะ 22 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดสู้ค่ะพี่น้อง เราพร้อมแล้วที่จะให้พี่น้องทุกคนกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง ศึกเลือกตั้งครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจะไม่สามารถแบ่งใจไปให้คนอื่นได้ เพราะอะไรคะพี่น้อง เพราะเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ป เราไม่มีแต้มต่อนะคะ เราเริ่มจากศูนย์และพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะ ที่จะอนุญาตให้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องทุกคนได้ การต่อสู้อันยาวนานของเรา เราไม่สนอะไรมากกว่านี้แล้วค่ะ นอกจากการให้ชีวิตของพี่น้องกินดีอยู่ดีขึ้น แน่นอนค่ะ นโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายแรงๆของเราในเรื่องเงินดิจิตอล 10,000 บาท หรือว่าค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท นโยบายเหล่านี้ทำให้เราอาจจะเกิดศัตรูทางการเมืองมากมาย แต่เราก็ยังยืนหยัดค่ะ ว่าเราจะทำให้ชีวิตของพี่น้องดีขึ้น ไม่ว่าจะต้องต่อสู้กับศัตรูทางการเมืองแค่ไหนก็ตามค่ะ พี่น้องคะ ต่อจากนี้ ดิฉันขอฝากพรรคเพื่อไทยนะคะ ไว้ในอ้อมใจของพี่น้อง อยากให้สสของเราที่เราหาเสียงให้แลนด์สไลด์ เพราะเพื่อจะให้พี่น้อง ได้มีสสของตัวเอง เข้าไปโหวตนโยบายดีๆ เข้าไปยกมือ เพื่อต่อสู้เรื่องต่างๆ เพื่อปากท้อง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อค่าไฟที่ต่ำลง เพื่อปากท้องที่อิ่ม เพื่ออนาคตของลูกหลาน เพื่อยาเสพติดต้องหมดไปในอนาคตค่ะ ดิฉันขอฝากผู้สมัครของเขตนี้นะคะ ดอนเมืองเบอร์ 10 ค่ะ คุณหมีค่ะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะ ที่ตั้งใจจะเข้ามาทำเพื่อพี่น้องอย่างแท้จริง แน่นอนค่ะ คุณหมีเองจะต้อง ส่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยไปให้ถึงฝั่งให้ได้ ต้องอาศัยแรงคุณหมีด้วย เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนะคะจำกันได้หรือยังพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรนะ เบอร์อะไรนะ 29 เบอร์ 29 บัตรสีเขียวนะคะ เบอร์ 29 บัตรสีเขียว แล้วคุณหมีบัตรสีอะไรคะ สีม่วงเบอร์ 10 นะ สีม่วงเบอร์ สีเขียวเบอร์ ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากค่ะ และดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาที่ดอนเมืองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้แพทองธารชินวัตร
และนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แม้ว่าจะอุ้มท้องย่างเข้า9 เดือนแต่ก็ยัง ตั้งใจที่จะมาหาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงปรบมือให้เธอแพทองธารอีกครั้งครับ